อยู่กับผมไปนะครับ วันนี้ผมจะมาทดลองการยิงปืนนะครับปืนท่อนะครับ CVC นะครับ เป็นท่อระบายน้ำของสีฟ้านะ อันนี้เป็นอย่างนี้นะครับเป็นปืนสไนป์ของอันเลยนะครับ ที่แรกผมก็จะมาลองปืนนี้ก่อนนะ ปืนนี้แน่นๆนะครับ เสียงแน่นๆเลยนะครับ ลองมายิงครับว่ามันจะเป็นยังไง ลองมายิงครับท่านผู้ชม ดูว่ามันจะเป็นยังไง ยังไงครับอย่างนี้ สภาพนะครับ สวยเลยครับ ก็จะมายิงจะลองนะครับ ก็นะครับลองมานะมานี่ครับมานี่ครับมานี่ครับ ก็อยู่นี่มานี่นะครับ ก็มาดูครับมันจะยิงได้ไหมครับ ครับจะลองยิงนะครับ อันนี้ก็แรงอยู่นะ ของน้องผมให้ครับ ก็ดูครับ โหตกน้ำเลยครับ ดูน้ำ น้ำ กระจายน้ำ ครับโอ้โหลาขึ้นใหญ่เลยเมื่อกี้ครับ
Mak kayu di
ดูครับ จะลองยิงในน้ำครับดูดิ โอ้โห
โอ้โห
ใจเลยนะครับ ใจดูเลยครับดูดีๆครับ ผมมาลองยิงนะครับ ว่ามันจะกระจายน้ำไหม โคตรโหดเลยนะครับดูนี่ ดูครับ ไม่โดนนะครับ ไม่โดนน้ำเพราะว่ามึงตั้งตรงนี้ ดูครับโดนน้ำแน่เลยนี่ น้ำเลย Tengok tu itu mana. ดูครับ เป็นลูกดินน้ำมันนะ เอาเป็นวงกลม นิดนึง ครับโอ้โหถูกเลย ผมจะลองยิงบนหลังคานะครับหลังคาใหญ่นะเป็นโรงงาน โคตรได้ยินแป้งเลยนะเก๊โอ้โหโคตรสนุก ดูครับท่านผู้ชม โอ้โหเกินละเกินนะ เกินแล้วนะครับ ถ้าแนะนำให้ใส่ แว่นตาด้วยนะถ้าเล่นอ่ะเดี๋ยวกระจายเข้าตา ครับให้แน่นๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมาดูปืนผม โหได้ยินแป้งเลยนะ นะ ก็ต้องให้ ได้จริงๆอ่ะมันต้องใส่แว่นตาด้วยนะเพื่อป้องกันไม่ให้เข้าตา ผมเคยเข้าตา ก็ใส่ถุงมือด้วยมันไม่ค่อยลื่น เราต้องแน่นๆให้มันตรงๆนะ ดูนี่ต้องให้มันตรงๆก็โรยยิง บ่มให้มันโดน มันอยู่เนี่ยก็มาดูใส่ลูกปุ๊บ ใส่ลูกแล้วก็ยิงต้นไม้ก็ได้ แต่ว่าเราต้องทำให้แน่นๆให้ยาวๆลูกโป่งมัน บอม มันก็จะแตกเอง ก็มายิงน้ำต่อไป ว่าเราต้องเข้า นี่ยิงต้นกล้วยอะ โอ้กระดิ่งเลย ลูกใหญ่ๆหน่อยญาติเห็น นี่ครับมาดูครับมาดูครับจะลองยิงบนหลังคานะครับ ยิงแป้งเลยนะครับ หรือว่าจะลองมายิงตรงนั้นครับนี่ครับลองประตูนะครับ ดูดีครับดูครับดูนะครับ ดูครับแตกเลยครับ
พอแค่นี้
ดูครับจะลองใส่นี่ครับ
ก็มาลองยิงไป
แล้วกันอย่างเงี้ย ก็ยิงนั้นดูเป้าครับ โห
ดูนะ
ได้เสียงเลยนะครับ นี่ครับ แรงครับลูกนี้อันต่อไปครับเป็นปืนสีนี่ครับ ปืนนี้ครับนี่แรงสุดแล้วครับ นี่ผมทำนานโคตรเลยนะมาดูครับอันนี้ตั้งก่อน ลองยิงปืนนี่ก่อนนะ อันนี้ปืนผมเล็กเนี่ย ต้องออกน้ำมันก่อน เอานี้ ซ่อมก่อนซ่อมก่อน อันนี้ครับ เราเห็นได้นะ ก็นี่เป็นแบบสไนด์เลย สวยๆนะ สีดำนะครับอันนี้จะยาวนะ มาดูครับ จะเอาน้ำมันครับ ถ้าใครจะลองครับเท่านี้นะครับเอาเท่านี้ครับ เดี๋ยวน้ำมันลูกเท่านี้ มาดูครับลองยิงข้างนอก ใส่ปุ๊บอันนี้ด้วย พอลูกมันติดนะครับดูครับ